เกิดเหตุสุดช็อกกองกำลังทหาร2นายถูกยิงสาหัสหน้าทำเนียบขาวทำทรัมป์ของขึ้นซัดมือปืนต้องชดใช้ เหตุการณ์อุกอาจใจกลางกรุงวอชิงตันดีซีใกล้กับทำเนียบขาวเมื่อนายทหารสมาชิกกองกำลัง NationalGuard ที่ถูกส่งมาจากรัฐเวสต์เวอร์จิเนีย 2 นาย ถูกยิงขณะกำลังปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนปราบปรามอาชญากรรมตามคำสั่งของรัฐบาลกลาง ตอนแรกมีรายงานว่าทั้งสองนายเสียชีวิตแล้ว แต่ภายหลังแก้ข่าวว่าตอนนี้อาการสาหัสอยู่ค่ะ มีผู้ต้องสงสัยเพียงคนเดียวคือชายชาวอัฟกานิสถานวัย 29 ปีคนนี้ที่เดินทางเข้าสหรัฐตั้งแต่ปี 2021 ซึ่งตอนนี้ถูกจับกุมตัวแล้วโดยได้รับบาดเจ็บเช่นกัน สภาพก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ ด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โกรธจัดเลยค่ะ ออกมาเรียกผู้ก่อเหตุว่าสัตว์เลยนะคะ โดยได้โพสต์ว่าสัตว์ตัวที่ก่อเหตุทำร้ายเจ้าหน้าที่ต้องชดใช้อย่างสาสม พร้อมทั้งสั่งการให้ส่งกองกำลังเสริมอีก 500 นายเข้ามายังวอชิงตันดีซีเพื่อรักษาความสงบค่ะ เหตุการณ์นี้ถือเป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรงที่สุดที่เกี่ยวข้องกับกองกำลัง NationalGuard นับตั้งแต่ที่ทรัมป์ได้เริ่มมีการสั่งให้ตรึงกำลังทหารในเมืองต่างๆทั่วประเทศหลังมีนโยบายกวาดล้างผู้อพยพค่ะ